มาก ชุดว่ายน้ำนะคะ อยากได้มากเลย แต่ว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่า กดข้าม จริงๆอยากได้ชุดนี้นะ แต่ว่าไม่เติมละ อันนี้คือเรามาลองกันเลยนะคะ 10 กล่องเนาะ ไปค่ะ ไม่ออก ว้าว อุตส่าห์แบนไปตั้ง3ชุด น่าจะเกลือ อุ้ย ได้เลยเหรอ โอ้โหสุดยอดไปเลย อุ้ย โอ้โห ได้หมวกด้วย ครั้งเดียวเองเหรอ ออกง่ายไปเปล่า โอเค แบบนี้พอคุยกันได้นะคะ เอาค้าง โหยแสดงว่าแบบนี้ไม่เกลือนะทุกคน ต้องลองไปเปิดกันเลย นี่อันนี้ก็ต้องแชร์ เอ้า แชร์ไม่ได้แล้วเหรอ โถ น่ารักที่สุด จริงๆคือ คือ อันเนี้ยคือได้ครบหมดแล้วนะที่อยากได้อะ ไม่มีอะไรที่ไม่อยากได้แล้ว เอ้ย ไม่มีอะไรที่อยากได้แล้ว เพราะว่า เนี่ยดูดิ เหลืออีกตั้ง1,900อยู่สี่ แล้วก็ได้แล้วด้วยประเด็น งั้นก็ไม่กดหรอกปะ เนาะ โอเคค่ะ ไปเลยดีกว่า หรือว่ากดไปอีกสักหน่อยแล้วมันจะได้ชุดแดงปะ เออ อันนี้ก็น่ารักเนาะ แต่คิดว่าคงเกลือ ดูทรงแล้วอะอีก2ครั้ง ไม่เสียแรงนะคะอันนี้ เฮ้ยแต่พอใส่มามันก็ไม่เท่าไหร่เนาะ ดูกันนะ Lucky Custom โอ้ยชุดนี้น่ารักอะ น่ารักมากเลย แล้วของชมพูอย่างอื่นก็คือ ไม่อยากได้แล้ว ไม่น่ารักสีนี้ก็ไม่สวย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปก่อนละกันนะ บ๊ายบาย เย้